วันนี้ เรา มาดูเบาะมือสองนะครับ ลูกค้าบอกว่า เพิ่งหุ้มใหม่มานะครับ หุ้มใหม่มานี่หมายถึงว่า หุ้มใหม่มายังไม่ถึง หนึ่งอาทิตย์เลยนะยังไม่ถึงเจ็ดวัน นะครับ เบาะชุดนี้ใหม่กิ๊บเลยนะครับ แต่ แต่เบาะชุดนี้โดนยำนะครับ อันนี้จุดที่หนึ่งนะที่ผมบอกว่า ตัวปรับเบาะจะต้องเหมือนกันทั้งหมดเอ่อ เก้าตัวนะครับ อันนี้หนึ่ง สอง สามเหมือนนะครับ สี่ อันนี้เหมือนนะครับ อ้าว อันนี้ไม่เหมือนนะครับ ห้า อา สี่ อันนี้เหมือนนะครับห้า นะครับ ตัวปรับอันนี้ไม่เหมือนนะครับ อันนี้ไม่เหมือนนะครับ เหมือนกับแถวนี้สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เหมือน เอ่อเบาะของเขาโดนสลับเปลี่ยนมานะครับ ของเขามันเป็นตัวปรับใหญ่ นะครับ แต่ ชุดนี้นะครับลูกค้าโดนสลับโครงนะตัวปรับใหญ่ไป นะครับซึ่งตอนนี้ นะด้วยความเชื่อใจและไว้ใจนะฮะ ทำให้ ลูกค้านะ ไปทิ้งรถไว้แล้วก็ติดตั้งหลังจากนั้นมาโดนสลับเปลี่ยนไปหมดเลย อันนี้ลูกลูกค้าแจ้งความแล้วครับ ของถูกถูกและดีไม่มีในโลกนะครับ อยากได้ของถูกนะครับ ผลสุดท้ายก็ต้องมาเจ็บช้ำน้ำใจลักษณะอย่างนี้ นะรอยช็อกยังไม่ออกเลยนะครับเนี่ย รอย รอยดินสอเขียนลายนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขทั้งหมดนะครับแล้วก็จะขายถูกๆทิ้งไปนะครับแล้วก็รับประกันให้ลูกค้าอีกสามปีนะครับ เจอแบบนี้นะฮะ อย่าหนีหัวซุกหัวซุนเลยครับมอบตัวนะครับ ขอบคุณนะครับ